นี่ขอต่อยหน่อยแล้วก็ฟาดไปยับยับ สัตว์แหลด ลำแสงศักดิ์สิทธิ์นี่ไงล่ะหกหมื่นสามพันนะครับแล้วก็จิ้มไป สายโยนาระโอ้โหเรียบร้อยป่าฟ้าตาย bye bye เพื่อนอีกฝ่ายอึ้งเลยคือแบบเอ้า เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกมเจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเอเชียกันเหมือนเดิมนะต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับโดยที่คลิปในวันนี้ผมจะไปจัดทีมใหม่ลง PVP กันนะครับซึ่งทีมที่ผมเอามาจัดเนี่ยจะไม่ได้อยู่ใน list ของที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะฮะแต่ผมอยากลองไงคือคลิปนี้อยากลองเลยล้วนๆนะฮะ
Okay.
ซึ่งทีมที่ผมใช้เนี่ยนะครับก็จะเป็นทีมนี้เลยนะอยากรู้ว่ามันจะแบบโอเคหรือเปล่านะก็เป็นทีมเนี้ยนะครับก็จะมีป่าฟ้านะครับมีลูโดเซียลหรือว่าลูเซลนะแล้วก็จะมีไดแอนเขียวนะครับเป็นร่างมนุษย์อะตัวนี้นะครับก็เอามาโยยุ แล้วก็จะมีมหาเทพเกียนมอเอา passive เพิ่มเลือด ซึ่งก็เป็นทีมที่กึ่งป้องกันกึ่งโจมตีนะครับทีมนี้นะเพราะว่ามี passive จากลูโดเซียลอยู่ไงโลตัสที่เกี่ยวข้องกับป้องกันของอีฝ่ายแต่ว่าต้องมีพลังต่อสู้ที่เยอะกว่านะ ซึ่งตอนนี้คือผมมีพลังต่อสู้เนี่ยถามว่าสูงไหม ก็ถือว่าสูงในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับพวกผู้เล่นอื่นๆเนี่ยผมคิดว่ามันยังไม่ค่อยสูงมาก เนื่องจาก ulti ของลูโดเซียลเนี่ยอยู่ที่เลเวลสามนะครับก็ถือว่าไม่ได้ตันนะฮะ พลังต่อสู้ก็เลยอยู่ที่ ห้าหมื่น นะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะลดพลังป้องกันของอีกฝ่ายได้นะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนถามกันเข้ามานะครับว่าป๋าเนี่ยใส่เซตอะไรดีนะซึ่งในเซิร์ฟเกาเนี่ยผมใส่ไปเซตโจมตีแล้วก็ crit damage นะครับส่วนในเซิร์ฟเอเชียเนี่ยผมใส่ไปเซตโจมตีแล้วก็ป้องกันนะฮะ ที่จริงอ่ะคืออยากใส่ไปเลือดแล้วก็ crit damage นะแต่ว่าต้องทำของใหม่นะครับหรือไม่ก็ใส่ไปเซตโจมตีแล้วก็ crit damage แต่ก็นั่นแหละนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยทำคลิปหน้าๆแล้วกันนะ คลิปนี้ก็ไปเซตโจมตีแล้วก็ป้องกันไปก่อนนะครับโอเคมาแล้วก็ในวันนี้ผมจะลงเหมือนเดิมนะครับคือลงแบบนับของสองรอบแล้วก็แบบไม่นับของสองรอบนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทีมนี้จะไหวหรือเปล่านะครับกับ meta ป่าในตอนนี้โอเคไปทุกคนตาแรกแบบไม่นับของนะ พี่ก็อยากลองเหมือนกันอะทีมนี้นะฮะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะ โอเคเป็นทีมคิงฟ้าปีกด้วยเหรอ มันเท่เกินไปหรือเปล่านะทีมนี้นะคิงฟ้าปีกก็เท่เกินว่ะพี่ว่า คิดว่าเราเท่อะเพื่อนนะเดี๋ยวเราแบบตบคิงฟ้าปีกไปเลยแล้วกันนะครับคือมันอยากได้อยากโดนไง อ่ะขอจิ้มหน่อยนี่ไงล่ะขอจิ้มแล้วก็ ต่อยไปดิครับแล้วก็ขอฟาดหน่อยแล้วกันนะฮะ คิงฟ้าปีกก็แตกอะครับอืมก็ยอมแพ้ <laughs> ยอมแพ้ไปเลยนะฮะ โอเคนะครับตาแรกเป็นไงบ้างทุกคน ก็คือว่าถ้าเป็นทีมคิงฟ้าปีกเนี่ย แนะนำว่าควรเปิดก่อนอีกฝ่ายจะดีที่สุดนะครับอย่างนั้นแบบเดี๋ยวแตกนะเหมือนคนเนี้ยนะครับแตกเลยนะเปิดทีหลัง ซึ่งถ้าเปิดก่อนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะชนะนะต้องบอกก่อนนะครับคิงฟ้าปีกเนี่ยไม่ใช่ว่าเปิดก่อนแล้วจะชนะนะครับ ก็อยู่ที่ step การเล่นของแต่ละคนด้วยนะ บางคนเปิดก่อนหรือว่าบางตาเปิดก่อนก็แพ้ก็มีนะครับอย่างผมเนี่ยเคยแพ้บ่อย <laughs> คิงฟ้าปีกนี่แหละนะครับก็อยู่ที่จังหวะของเกมด้วยแล้วก็อยู่ที่ step การเล่นของแต่ละคนด้วยนะ มานะครับตาที่สองนะจะเจอทีมอะไรนะครับตาที่สองนี่ โอเคเป็นทีมป่าฟ้า The One นะฮะทีมนี้ มา เราก็ตาม step นะ ใช้ลูโดเซียลนะครับจิ้มป่าฟ้าไปเลยละกันนะ แล้วก็ใช้ป่าฟ้าฟาดไปเลยนะครับมา ขอจิ้มหน่อยละกันนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ป่าฟ้าก็ฟาดฟาดแล้วก็ขอต่อยหน่อย ขอต่อยหน่อยได้ไหมล่ะครับผม สามหมื่น นะฮะอีกฝ่ายเกิดใหม่เลยนะ โอเค มาเอาก็น่าใช้กลางโล่มานะครับ play safe นะ โอเคกลางโล่มา แล้วก็ใช้ป่าหรือเปล่านะครับอ๋อยิงไดแอนนะครับแล้วก็ใช้ป่าฟาดนะ อืมอืม แต่ว่าเขาตีไม่เข้านะครับผมถึกมากๆเลยนะทีมนี้ ก็ใช้ลูโดเซียลนะครับปาบอลไป บอลกิงกินะฮะแล้วก็ใช้จิ้มไปอย่างนี้แล้วก็มา ลำแสงศักดิ์สิทธิ์นี่ไงล่ะ หกหมื่นสามพัน นะครับแล้วก็จิ้มไป
さようなら。
ซาโยนาระโอ้โหเรียบร้อยป่าฟ้าตาย bye bye เพื่อน แล้วก็ต่อยเกาเทอร์ต่อยเกาเทอร์ อีกฝ่ายตัว sup เป็นลอสเวนนะครับไม่ได้เห็นนานแล้วนะ ในเซิร์ฟเกาหลีญี่ปุ่นนี่คือไม่เจอเลยนะเพิ่งมาเจอเซิร์ฟไทยนี่แหละเพราะว่าเป็น meta ที่แล้วไง เออมานะครับกลางโล่มาเหมือนเดิมนะตาม step แล้วเขาก็โยมา
悪夢から覚めることはできない。
ตีลูโดเซียลนะแต่ว่าไม่เข้านะ ก็ใช้ลูโดเซียลนะครับ ulti ไปเลยนะอ่ะ ulti ไปนะครับแล้วก็จิ้มไป แล้วก็เปิด taunt หน่อยแล้วกันนะครับการ stun นะ มา ฮึบ เอียง เก้าหมื่นแปดพัน นะฮะแล้วก็จิ้มไปขอจิ้มหน่อยขอจิ้มหน่อยแล้วก็เปิดโล่ taunt มานะครับการ stun อ่ะเขาเล่นขั้นการ์ดมาแล้วก็ stun นี่ไงที่บอกแล้วว่ามันจะ stun นะครับก็ play safe นะ แล้วก็จิ้มไปเลยนะครับมา
さようなら。
ซาโยนาระไงสามหมื่นไง เรียบร้อย น้องลิศเขาตายแล้วนะครับแล้วก็ฟาดฟาดลอตเวน โอเคเล่นขั้นให้กับลอตเวนมานะครับแล้วก็เปิด ulti มาเกาเทอร์ อืมยังไง ก็ถือว่าค่อนข้างจะแรงอยู่นะแต่ว่า ก็มาดิครับอืมเราก็ใช้ป่าฟาดเลยแล้วกันนะอ่ะจิ้มไป มาฟาดไม่ล็อกเป้าด้วยคือแบบคนจริงจัด ฟาดนี่ไงล่ะแล้วขอจิ้มหน่อย นี่ เขาเรียกว่าไม่ล็อกเป้าไง นะ no scope
や
เขาก็โยมาตาม
悪夢から覚めること。
step ของเกาเทอร์เขียวนะ โยยับยับปั่นทอนด้วยแล้วก็ตี ตีไดแอนมานะครับแต่ว่าไม่ตายนะ แล้วก็ฮิวเลือดกลับมาด้วยนะ เราก็ใช้ป่าฟาดไปแล้วกันนะครับ no scope เหมือนเดิม ขี้เกียจล็อกเป้านะก็แบบก็มาดิครับผมสามหมื่นแปดพันนะฮะแล้วก็ ตายไปดิครับแล้วก็จิ้มไป อืม เหลือเลือดไว้ทำไมเนี่ยจานนะ <laughs> อีกนิดเดียวก็ตายแล้วแท้ๆ เราก็ปิดฉากนะ อาร์ ไอ พี เกาเทอร์เรียบร้อยนะครับ ตาที่สองก็ จี จี ไป เฮ้ยมันก็เป็นทีมที่เอาเรื่องอยู่นะทีมเนี้ย ไม่ธรรมดานะ เราก็ไปต่อกันแบบนับของกันดีกว่าสองตานะ ก็เป็นทีมเดิมนะครับ แต่ว่าตัวลิงก์เนี่ยผมจะเปลี่ยนจากดัสนะครับ เป็นตัวของซาริเอลนะ เอา passive พรนะ ตาแรกนะครับ ขอเบิ่มๆได้ไหมตาแรกเนี่ย โอเคนะครับ ตาแรกเป็นทีมของป๋า TheOne อีกเช่นเคยนะ เขาก็กินอาหารเป็นเพิ่มในส่วนของพลังต่อสู้ด้วยนะครับ เราก็ใช้เหมือนเดิมตาม step ก็คือว่าใช้ป๋าเนี่ยตบไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็จิ้มไป step เดิมเลยนะครับ โจมตีไปเลยนะ ฟาดไงล่ะ ขอฟาดเกิดใหม่เลย เอาเรื่องจัดแล้วก็ต่อย โอ้โห เสียดายการ์ดจัดจาน เกิดใหม่เฉย นี่ไงล่ะ ถ้าเมื่อกี้คือแบบใช้การ์ด skill จิ้มไปก่อน แล้วก็ใช้ต่อยไป แล้วก็ใช้หมุนน่ะ พี่คิดว่าดีกว่านะครับ เผลอๆนี่คือป๋าตายเลยนะ แต่ว่า ใช้การ์ดค่อนข้างผิดนิดนึงนะครับเมื่อกี้ หรือเปล่าวะ ช่างมันแล้วกันนะฮะ ผ่านไปแล้ว เขาก็เล่นขั้นการ์ดให้กับป๋ามา แล้วก็ใช้ป๋าตีไดแอนนะ อุ้ย ตีแรงนะเนี่ยป๋า ของจริง ต่อยยับยับเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตายไง คิดว่าแรงมากมั้งอ่ะเพื่อนฮะ ก็ใช้ลูเซลนะครับ จิ้มไปเลยนะ อ่ะ อย่างนี้แล้วก็ใช้ป่าฟาดนะ คิดว่าแรงมากมั้งอ่ะ มา โจ โจไปครับผม แล้วก็ฟาด ฟาด ป่าตายเรียบร้อยนะฮะ มา มีลอสเวนอีกแล้วเหรอ เขาก็รวมการ์ดเกาเทอร์เขียวนะ หรือเปล่า เอาหรือเปล่า ยังไง stun ป่ามาหรือเปล่านะ ดูก่อนนะครับ ยังไง โยมาตาม step
冷めることは
โยยับยับ แล้วก็เปิดโล่ขั้นสามนะครับ โอเค อือหือเขาจะ play safe นะคนนี้ เราก็เปิดโล่เหมือนกันนะฮะ นะ ขอเปิด taunt หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้ป่าเนี่ย ฟาดตัวของ อืม ตัวของลอสเวนไปแล้วกันนะ ไม่ดีกว่า ฟาดอลิซาเบธไปเลยนะครับ มา เปิด taunt ขั้นสามไงครับผม แล้วก็ฟาด ฟาด ไม่เข้าไง ผมยอมให้เขา ulti มานะ ผมคิดว่าไม่น่าตายหรอกนะครับ ulti มาเกาเทอร์ ถ้าไม่ตายเนี่ย เลือดจะฮิวกลับมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะตายหรือเปล่านะ มา เป็น patch ที่แบบถ้าไม่ตายนี่คือพลิกเกมเลยนะ ulti เนี่ย อืม อืมนี่ไง ไม่ตายไง ก็รู้เรื่องดีครับ บอกแล้วว่าเป็น patch ที่แบบ
冷めることは。
ถ้าไม่ตายเนี่ยคือแบบพลิกเกมเลยนะฮะ อีกฝ่ายเนี่ยรู้เรื่องแน่นอนนะตานี้นะ พี่บอกเลยว่าโดนนะครับ มา ผมจะโจมตีปกติไปนะนี่ไงต่อยหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอจิ้มหน่อยขอจิ้มหน่อยแล้วก็ขอฟาดหน่อยละกันนะครับเรียบร้อยหนึ่งแสน ก็น่าจะจบแล้วแหละนะครับตานี้นะ มาเรียบร้อยเป็นไงทุกคน เขาก็ยอมแพ้ไปเลยนะครับ ตาแรกก็ถือว่าชนะไปแบบสวยงามนะ มาตาที่สองนะครับ ซึ่งทีมนี้เป็นทีมที่แบบไม่ต้องเน้นการยื้อ turn นะครับก็คือว่า turn แรกเนี่ยตีได้เลยนะจาก skill ของลูโดเซียลก็ได้หรือว่า skill ของป่าฟ้าก็ได้นะครับเพราะว่ามีตัวอย่างไดแอนเขียวเนี่ยคอย taunt อยู่ไงก็ ค่อนข้างจะ play safe ไปอีกระดับหนึ่งนะ อีกฝ่ายก็มีไดแอนเหมือนกันนะครับ เราก็ใช้ลูโดเซียลเนี่ยแหละนะครับปะปาบอลไป นะแล้วก็ขอฟาดป่าหน่อยถ้าไม่ตายก็ไม่เป็นไรนะครับปะ ปาบอลไปก่อนปาบอลไปก่อนแล้วก็ขอฟาดป่าหน่อย นี่ขอต่อยหน่อยแล้วก็ฟาดไปยับยับ สัตว์แลด เรียบร้อย อีกฝ่ายอึ้งเลยคือแบบเอ้า อะไรกันครับเนี่ย มันเกิดขึ้นไวมากเมื่อกี้ <laughs> ไปนะครับตาที่สามนะ ไปแถมอีกสักตาหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้คือยอมแพ้ไปเลยแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ที่นี่คืองงอยู่นะครับว่าเอ้ยเอา มันจบแล้วเหรอ <laughs> โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย มานะครับตาที่สามนะ ก็เจอเป็นทีมของโอ้โหทีมนี้ ทีมจีนด้วยเผลอๆนี่คือตบเด็กนะเนี่ยโอ้โหดูพลังต่อสู้ดิ อะไรกันครับเนี่ย อ่ะนะครับตีไปเลย อย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่นไงแล้วก็ขอฟาดลอสเวนหน่อยละกันนะฮะแล้วก็ขอจิ้มไป ก็จบเกมนะรอบนี้ เครดิตขึ้นมา อีกฝ่ายก็แบบอยากได้อยากโดนนะป้องกันอีกแล้วเหรอครับเปิดโล่นะแต่ว่ามี skill ของลูโดเซียลอยู่ไง โล่ลิสก็เท่านั้นแหละนะครับอืม เขาก็สับหินไดแอนนะ play safe ไงแต่ว่าพี่คิดว่าอีกฝ่ายน่าจะไม่รอดนะ ก็ รู้เรื่องดีครับแล้วก็ขอปาบอลอีกทีนึงปาบอลอีกทีนึงแล้วก็ขอต่อย ซุปเปอร์โนวาซุปเปอร์โนวาไงเพื่อน รู้จักวันพันป่าเปล่าหมัดเดียวจอดอ่ะเพื่อน เป็นไงอีกฝ่ายคือแบบอึ้งเลยนะทำอะไรไม่ถูก เขาก็ยิงลูโดเซียลมานะครับแต่ว่า เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอเพื่อน อือหือ stun ไดแอนด้วยเท่ไปหรือเปล่านะคนนี้ รวมการ์ดมา อืม อ่ะนะครับแล้วก็ต่อยหน่อยป๋า ขอหนึ่งหมัดพอหนึ่งหมัดพอ มาอีกฝ่ายก็โอ้โห นี่คือ bot หรือเปล่าเหมือน bot เลยนะจาน จานตบ bot หรือเปล่า โบะโบะ เรียบร้อยนะครับ ก็ จี จี ไปนะ ตาที่สามก็ถือว่าตบบอทแหละนะครับ ดูทรงแล้ว <laughs> เรียบร้อยตบบอทนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะ ทีมนี้นะครับ ทีมป่าฟ้าบวกลูโดเซียลนะ พี่คิดว่าทีมเนี้ยก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจะเก่งนะครับ ถ้ามีลูโดเซียลที่แบบว่ามีพลังต่อสู้ที่เยอะเนี่ย พี่คิดว่า passive ของลูโดเซียลเนี่ยโกงนะ แต่ว่าข้อเสียคือต้องมีพลังต่อสู้ที่เยอะไงนะครับ นี่แหละข้อเสียนะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่มีพลังต่อสู้ที่ไม่เยอะเนี่ย พี่คิดว่าไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับ แต่ว่าคนไหนที่อยากเล่นมากๆเลยเนี่ย พี่ก็ขอแนะนำว่ามีพลังต่อสู้เกิน สี่หมื่นหกพัน ขึ้นไปนะครับ ก็เล่นได้แล้ว ถ้าอยากเล่นนะ เพราะว่าตอนนี้ป่าฟ้า The One เนี่ยหลายๆคนนะครับ มีพลังต่อสู้ที่มาเยอะเพราะว่ามันเพิ่งออกไง ก็ใช้ลูโดเซียลเนี่ยแหละนะครับ เป็นตัวที่แบบช่วงนี้กำลังชุลมุน <laughs> คนหาป่าฟ้ามาอัพ ulti กันเยอะมากนะครับ ก็ช่วงนี้แหละนะครับ ลูโดเซียลนี่คือเป็น god เลยนะ เพราะว่าพลังต่อสู้ของป่าเนี่ยคือยังไม่สูงไง ตามนั้นนะ โอเคนะครับ คลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้แหละทุกคนนะ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือกด subscribe ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม